สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนวิธี ตัดกางเกงเจเจนะคะ มันจะเป็นเบอร์ XL นะคะเพื่อนๆ ก็เหลือเอวไว้3นิ้วนะคะเพื่อนๆ เอวเนี่ยเหลือไว้3นิ้วนะคะ อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้กว้าง12นิ้ว อันนี้ยาว21นิ้ว ปลายขา13นะคะ เป้าลึก12นะคะ เป้ากว้างนี่ เป้ากว้าง4นิ้วนะคะ เป้าหลังอันนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะมีแม่แบบเลยค่ะ ทำเป็นแม่แบบเลย วางทาบได้เลย นี่ไซส์ใหญ่ค่ะ เบอร์ XL นะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะคะ ถ้าใครอยากเป็น ถ้าใครอยากตัดเป็น วันนี้จะสอนตัดก่อนนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะสอนเย็บนะคะ สอนเย็บทีละขั้นตอน ตัดเราก็วางทาบแบบนี้นะคะ ตรงมุมเอวนี่ ต้องให้สูงขึ้นไปอีกนะคะ สูงไปอีก3 นิ้ว เพราะว่ามันเป็นแบบเอวต่อนะคะ อันนี้ แต่นี้เราจะไม่ต่อนะคะ ใช้ผ้าไปเลยในตัวเลย เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ไซส์ XXL ตรงนี้ก็จะ mark เป็นกระเป๋านะคะ เอากรรไกร mark ไว้